สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
เห็นชัดจนขนลุกแคนดี้ รากแก่น ให้โชค เลขเด็ดจากธูปไอ้ไข่วัดเจดีย์ และได้กลายเป็นที่ฮือฮาในโลกออนไลน์ไม่น้อย หลังจากที่พิธีกรสาวกะละแมพัชรศรีได้อัดคลิปวิดีโอลงในอินสตาแกรมส่วนตัว หลังประสบความสำเร็จทางด้านธุรกิจและเดินทางไปแก้บนไอ้ไข่ที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราช พร้อมประทัดกว่า 13 ล้านเสียง รวมไปถึงมีดาราอีกหลายคนที่บนไอ้ไข่ไว้แล้วประสบความสำเร็จแทบทุกราย จนมีคนแห่ไปขอพรขอเลขกันอย่างคับคั่ง อย่างไรก็ตามล่าสุดแคนดี้ รากแก่น ลูกสาวราชินีหมอลำบานเย็นรากแก่น ก็ได้โพสต์ภาพธูปที่เห็นเลขชัด พร้อมกับแคปชั่นว่า ธูปไอ้ไข่ สาธุ สาธุ ที่งานนี้มีชาวเน็ตแห่คอมเมนต์สาธุกันทั่วหน้าเลยทีเดียว